วิธีพาตัวเองอะค่ะออกจาก comfort zone ออกจากข้อจำกัดอะค่ะที่เราเบื่อที่เราเซ็งแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีความสุขกับมันอะจะทำยังไงหลายคนนะคะครูอ้อเชื่อว่าจะกลัวการที่พาตัวเองออกจาก comfort zone เพราะอะไรมันเป็นพื้นที่ที่เราไม่เคยชินอะแต่แค่ว่าเราอยากจะออกอะแล้วเราจะทำยังไงเช่นออกจากงานประจำออกจากสิ่งหนึ่งไปหาสิ่งใหม่ที่เขาบอกว่ามันดีกว่าหรือในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ครูมีไอเดียนะคะเคล็ดลับ อย่างแรกเลยอ่ะคนเราเนี่ยเวลาจะออกจาก comfort zone แรกๆอ่ะเรามักจะตั้งเรามักจะตั้งคำถามแย่กับตัวเองเช่นถ้าออกไปแล้วมันเจ๊งล่ะถ้าออกไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จล่ะถ้าออกไปแล้วชีวิตร่อแร่ล่ะถ้าออกไปแล้วไม่มีเงินล่ะ ถ้าออกไปแล้วเจอทางตันจะเป็นยังไง แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเขาไม่คิดแบบนั้นค่ะเขาจะตั้งคำถามคุณภาพตั้งคำถามบวกๆดีๆกับตัวเราเองอะค่ะเขาจะไม่พูดลบๆกับตัวเองเลยเด็ดขาดไม่ว่าคนรอบข้างคนในครอบครัวคนที่เขารักเนี่ยจะสบประมาทหรือตั้งคำถามไม่ดีกับเขาแค่ไหนเขาจะไม่สนใจเหมือนกันค่ะครูอ้อในอดีตนะคะเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วตอนที่เป็นแม่ค้าขายของตามงานวัดตามตลาดนัดนะคะ ครูอ้อก็อยากที่จะออกจากงานประจำเพื่อไปเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของกิจการนะคะแน่นอนค่ะในใจลึกๆครูอ้อกลัวไม่กล้านะคะแล้วก็ตั้งคำถามไม่ดีกับตัวเองเหมือนกันค่ะว่าถ้าออกไปแล้วเจ๊งจะเป็นยังไงถ้าออกไปแล้วไม่มีกินจะทำยังไงเราต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยสุดท้ายค่ะครูอ้อได้เจอสิ่งที่ทำให้ตัวเองอะค่ะกล้าที่จะก้าวข้ามผ่าน comfort zone ข้อจำกัดของตัวเราเองโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองถึงแม้ในวันหนึ่งที่ไม่มีเงินก็ตามนั่นคือการตั้งคำถามดีๆกับตัวเราเองอะค่ะเช่น ฉันสามารถที่จะประสบความสำเร็จแต่เป้าหมายนั้นได้ยังไงยังมีอะไรอีกบ้างที่ฉันต้องพัฒนาตัวเองนะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จน่ะก่อนหน้าเรา จากไม่มีต้นทุนเขาทำมันได้ยังไงและเราจะต้องทำตามเขาอะไรบ้างตัวเรามีความสามารถมีต้นทุนอะไรอีกบ้างข้อดีของสิ่งที่ฉันต้องการจะไป เป้าหมายนั้นน่ะคืออะไรเมื่อคุณตั้งเป้าหมายคุณพูดเรื่องราวดีๆบวกๆอย่างนี้ค่ะกับตัวเองอะค่ะมันจะทำให้คุณนะคะส่งแรงพลังงาน กล้าที่จะก้าวข้ามผ่าน comfort zone ในโซนที่คุณจำกัดตัวเองไว้ โดยที่คุณ มีสมาธิกับสิ่งที่คุณต้องการจะไปมากพอ คุณไม่ต้องสนใจคนรอบข้างว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณ จะพูดจาไม่ดีกับคุณสบประมาทคุณมากแค่ไหนมันเป็นเรื่องของเขา แต่คุณจะต้องสนใจชีวิตของคุณก่อนว่า คุณจะเอาแน่แค่ไหนกับชีวิตใหม่ของคุณ คุณแน่ใจหรือเปล่าที่จะเอาชีวิตที่มันดีกว่าเดิม ถ้าเป้าหมายนั้นมันดีมากพอ คุณสามารถตัดสินใจได้เลยทันที และพูดตั้งคำถามดีๆกับตัวเองทุกวันทุกวันทุกครั้งบ่อยๆ ที่ตัวเองคิดขึ้นได้ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ครูอ้อเพจหญิงเก่งสร้างได้ค่ะ